สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังวัวสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าลองชอมมินิมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นแฟชั่นยอดนิยมสวยและน่ารักมากพี่ๆค่ะถ้าได้ไปแล้วรับรองเลยว่าถูกใจอย่างแน่นอน เพราะว่าสาวๆหลายๆท่านที่รับรุ่นนี้ไปกลับมาซื้อซ้ำใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ฟาดไปตั้งหลายสีเพราะว่าราคาจากน้องเอ๋เบามากค่ะพี่ๆค่ะปกติตัวนี้นะพี่ๆตัวแท้เนี่ย 9,390 บาทเป็นผ้านะคะแฟชั่นยอดนิยมนะคะของสาวๆพี่ๆค่ะขนาดตัว PU อะราคายังแพงกว่าน้องเอ๋เลยจริงๆถ้าเป็นงานเกรดเดียวกับน้องเอ๋นะพี่ๆถ้าเป็นงานเครื่องหนังด้วยกันเนี่ยใบหนึ่งยัง 4-5,000 บาทเลยแล้วน้องเอ๋นำมาจัดให้กับพี่ๆคือราคาคุ้มสุดๆงานแฟชั่นสุดๆเลยค่ะรุ่นนี้ขนาดความกว้างล่าง7นิ้วกว้างบน8นิ้วสูง4นิ้วหนา 2.5 นิ้วใบละ 1,290 บาท 1,290 บาทพี่ๆขาคู่สีแรกนะคะมีสีเขียวแล้วก็สีส้มเป็นงานสี two-tone บริเวณหูหิ้วกระดุมหน้านะคะก็ผลิตจากหนังวัวแท้เป็นหนังวัวแท้2สี two-tone ตัดกันได้อย่างลงตัวและสวยงามมากเลยค่ะพี่ๆขาดูสีเขียวเห็นไหมหนังสวยมากสีสวยมากเลยค่ะน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านใน ลองชอมินิหนังวัวไม่เหมาะสำหรับพี่ๆที่มีสัมภาระเยอะนะคะรุ่นนี้สำหรับใช้งานแบบเบาๆใส่ของแบบ น่ารักน่ารักใส่มือถือใส่โทรศัพท์ใส่ข้าวของเครื่องใช้เครื่องสำอางชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างนี้นะคะพี่ๆค่ะเอาไว้ใช้งานแบบเบาๆสวยๆนะคะไปต่อกันที่คู่สีต่อไปค่ะอุ๊ยสวยน่ารักค่ะตัวสายสะพายยาวปรับระดับได้คู่สีต่อไปค่ะเป็นสีชมพูและสีเหลืองโอ้โหหนังวัวแท้สีสันสวยงามหายากปกติถ้าพี่ๆเข้าร้านเครื่องหนังทั่วๆไปจะไม่มีสีให้เลือกเยอะขนาดนี้อย่างแน่นอนแต่ว่าของน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆเพื่อความสวยเพื่อความโดดเด่นของลูกค้าแล้วจัดหนักจัดเต็มให้อย่างนี้นั่นหมายความว่าจะต้องลงทุนมหาศาลเลยพี่ๆค่ะถึงจะได้งานสวยๆสีสวยๆมาให้พี่ๆแบบนี้นะคะว้าวสีชมพูและสีเหลืองสวยมากสีเหลืองสดที่โดดเด่นอันนี้คือสีเหลืองสดที่ถูกต้องพี่ๆค่ะถามว่าหาได้จากที่ไหนสีสวยแฟชั่นขนาดนี้อยากให้ได้อยากให้โดนอยากให้ลองรับรองได้เลยเวลาพี่ๆสะพายออกมามีแต่คนว้าวว้ายสวยจังเลยทั้งโซ่ทรงทั้งสีสันอุ้ยไปหามาจากที่ไหนอย่างนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยทุกสีจริงๆไปต่อที่คู่สีต่อไปนะคะ ว้าวพี่ๆค่ะสวยมาก สีน้ำเงินและสีบลูยีนโอ้ยสวยทั้งคู่ดูดีทั้งคู่ เชื่อเถอะว่าพี่ๆกำลังรับชมอยู่พี่ๆจะเลือกไม่ถูกเลยแหละนะคะ ก็มันสวยจริงๆ มันสวยกันคนละแบบนะพี่ๆนะบลูยีนก็สวยน้ำเงินก็สวยค่ะ ดูค่ะ คู่สีนี้ถ้าพี่ๆชื่นชอบสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ พี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่คู่สีต่อไปนะคะน้องเอ๋จะใช้งานให้พี่ๆดูสีเขียวแบบ เลิศมากโดดเด่นมากเลยค่ะ คู่สีต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็น two-tone สีดำกับสีม่วงเอ๊ะสีน้ำตาลเข้มโอเคสีดำและสีม่วงมาน้องเอ๋ใช้งานให้ดู อุ้ยน่ารักมากสีดำนะคะขายดีมากจริงๆขายดีทุกสีแต่ต้องยอมรับว่าสีดำขายดีสุดทุกหนังเลยค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าสีดำจะเป็นสีที่เอาไว้ใช้ได้กับเสื้อผ้าทุกแบบทุกสีนะคะพี่ๆท่านไหนที่มีสีดำอยู่แล้วนะลองหยิบสีสันสดๆไปไว้ใช้งานแล้วพี่จะสนุกกับการเปลี่ยนกระเป๋ามากๆเลยแล้วราคาจากน้องเอ๋นะคะพี่ๆใบละ 1,290 บาทมันเป็นราคาที่แบบหาจากที่ไหนไม่ได้จริงๆแล้วน้องเอ๋ผลิตจากหนังวัวแท้ค่ะพี่ๆค่ะผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ใช้งานได้เป็น10 ปีคุ้มค่าและแข็งแรงทนทานมากเลยค่ะพี่ๆค่ะไปต่อกันที่คู่สีต่อไปนะคะว้ายสวยจังเลยค่ะสีเทานะคะเทาอ่อนแล้วก็เทาเข้มค่ะพี่ๆสวยเรียบหรูมากน่ารักมากๆเลยโซ่ทรงองค์เอวพี่ๆค่ะตัวแท้ก็ฟาดเข้าไป 9,000 กว่าบาทและราคาจากน้องเอ๋อะอยู่ที่ 1,290 บาทรุ่นนี้แนะนำอยากให้ได้อยากให้โดนอยากให้ลองจริงๆสีน้ำตาลทองและสีน้ำตาลเข้มสวยมากสวยทุกเฉดเลยราคาแบบนี้พี่ๆมีมากกว่า1ใบได้เลยนะคะเอาไว้ใช้เอาไว้สะสมรับรองได้ว่าพี่ๆจะต้องชอบอย่างแน่นอนถูกสุดๆดีไซน์สวยน่ารักสุดๆคุ้มสุดๆค่ะพี่ๆค่ะงาน two-tone คือสวยทุกสีเลยนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะจะเป็นหนังแก้วพี่ๆค่ะตัวหนังแก้วเนี่ยนะ คือต้นทุนสูงนะคะเหมือนหนังจระเข้ค่ะจระเข้ก็มีหนังแก้วเหมือนกันนะคะราคาจะสูงแล้วก็จะทำยากกว่าแต่น้องเอกก็จัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษเท่ากันตัวนี้เป็นหนังแก้วลายจระเข้แม่น้ำไนล์ด้วย 1,290 บาทมีสีน้ำตาลแล้วก็สีดำสวยงามมากๆเลยค่ะหนังแก้วก็จะแบบก็จะเงามากเลยเห็นไหมคะโอ้ยพี่ๆค่ะสวยขนลุกเลยสวยมากๆน่ารักมากๆเลยชอบใบไหนชอบสีไหนบอกน้องเอได้เลยนะคะรับรองว่าพี่ๆรับไปพี่ๆจะต้อง ชอบแน่นอนเวลาใช้งานออกมาสะพายออกมา เชื่อเถอะว่าใช้งานในชีวิตประจำวันแบบใช้งานแบบเล็กๆน้อยๆเบาๆอย่างเงี้ยใครเห็นก็ทักค่ะพี่ๆค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ